สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะแนะนำการขอขึ้นทะเบียนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษาระบบออนไลน์ของคุรุสภานะคะ ขั้นตอนแรกแนะนำให้เตรียมเอกสารก่อนยื่นขอนะคะ เอกสารทุกฉบับจะต้องเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องให้เรียบร้อยก่อนนำไปสแกนนะคะ และต้องแปลงไฟล์เอกสารเป็นไฟล์ PDF ก่อนค่ะ ยกเว้นรูปภาพข้อที่ 5 ค่ะ ที่จะต้องเป็นไฟล์ JPEG เท่านั้น ก่อนสแกน อย่าลืมเซ็นสำเนาถูกต้องในเอกสารให้เรียบร้อยนะคะ เตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้ว เข้า Google ค้นหาคุรุสภาเลยค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้ว ให้ป้อนข้อมูลเพื่อเข้าสู่ระบบ โดยใส่หมายเลขบัตรประชาชน และรหัสผ่านของตนเอง เมื่อเข้าสู่ระบบสำเร็จแล้ว จะเจอข้อมูลทั่วไปของเรานะคะ ก็จะมีทั้งที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ และที่อยู่ที่ทำงาน เมื่อตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไป เลือกเมนูตรงแถบสีส้มนะคะ คำว่าใบอนุญาต เลื่อนลงมา เลือกขอขึ้นทะเบียนใบอนุญาต และเลือกบันทึกข้อมูลคำขอขึ้นทะเบียนใบอนุญาตผู้บริหารสถานศึกษา เข้ามาหน้านี้ให้เลือกแก้ไขข้อมูล ตรวจสอบที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ และที่อยู่ที่ทำงานให้ถูกต้องค่ะ เมื่อเลื่อนลงมา ต้องกรอกข้อมูลข้อที่ 1 วุฒิทางการศึกษา มี 4 ตัวเลือกด้วยกันนะคะ ในตัวอย่างนี้ ผู้ขอเลือกวุฒิปริญญาทางการบริหารการศึกษา ตรงวงกลมสีแดง ผู้ขอใหม่ไม่ต้องคลิกนะคะ และกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนค่ะ ในส่วนที่ 2 ประสบการณ์วิชาชีพให้เลือก 1 ข้อ และต้องระบุจำนวนประสบการณ์วิชาชีพของท่านตามข้อที่เลือก และแนบสำเนาหลักฐานค่ะ 3 ข้อด้านล่างให้รับรองว่ามีคุณสมบัติตามที่คุรุสภากำหนดค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายแนบเอกสารหลักฐานต่างๆ ค่ะ โดยกดที่วงกลมสีแดงเพื่อแนบเอกสาร ตรงส่วนสีน้ำเงินให้ตรวจสอบเอกสารว่าตรงตามหัวข้อหรือไม่ เมื่อแนบเอกสารตรงตามทุกหัวข้อแล้ว ให้กดบันทึกปุ่มสีเขียวที่อยู่ด้านล่าง เมื่อกดปุ่มบันทึกแล้วระบบจะแจ้งชื่อ เลขที่คำขอ และให้กดพิมพ์เอกสารเพื่อไปชำระเงินจำนวน 500 บาทค่ะ ในเอกสารก็จะมีช่องทางต่างๆ เพื่อให้ไปชำระเงินนะคะ เมื่อชำระเงินเรียบร้อยแล้ว สามารถตรวจสอบสถานะได้ตามข้อที่ 1 และข้อที่ 2 นี้เลยค่ะ การตรวจสอบข้อมูลขอขึ้นทะเบียนนะคะ เมื่อยื่นเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบประมาณ 15 วันค่ะ หลังจากนั้นให้เข้ามาตรวจสอบเอกสารเรื่อยๆนะคะ เผื่อจะต้องแก้ไข หรือสามารถปริ้นเอกสารได้เลยค่ะ ขอขอบคุณที่รับฟังและรับชมนะคะ หากไม่เข้าใจหรือยังมีข้อสงสัย สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ